โอเค ส่งงานแล้วครับพี่น้องครับ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยนะครับ ตู้ bandpass สิบ นิ้วนะฮะ เดี๋ยวนะพาชมนะฮะ ตอนนี้ประกอบงานเรียบร้อยแล้วมาดูกันครับ Power ในระบบ สอง ตัวนะฮะ ตึงๆกันไปฮะ ตู้ bandpass เตี้ยๆนั่งสบายนั่งสบายนะครับ เป็นดำแดงฮะ Power ในระบบ สอง ตัวฮะ ตัวหนึ่งเป็น วาย เอส เค สี่ Channel ทำหน้าที่ขับแผงประตูลงตำแหน่งเดิมนะครับ ทั้งแผง cab แล้วก็ประตูหน้านะครับ ปรับปรุงด้วยการใช้ tweeter ใหม่ เสียงนี่จัดจ้านเลยนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะครับ เครื่องเล่นเดิม ส่วน วาย เอส เค เบอร์พันตัวนี้ทำหน้าที่ขับ sub นะครับ สิบ นิ้วคงหล่อแม่เหล็ก สอง ก้อน ในตู้ bandpass เตี้ยๆแบบนี้ฮะ เราไม่ตัดถังน้ำมันนะครับ มีคนถามว่าตัดถังน้ำมันหรือเปล่า ไม่ตัดนะครับ ตัวนี้ลงตำแหน่งเดิมฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ชัยภูมิฮะ วิ่งไกลแต่ได้ของดีฮะ คลิปนี้เราส่งงานกันแล้วนะครับ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาสอบถามนะได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ